สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีต่อใจความน่ารักของกาบี้มาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับ แต่คลิปนี้ก็พิเศษหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เชียงใหม่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทีมบราซิลก็แข่งขันที่เชียงใหม่ แล้วล่าสุดกาบี้เธอได้โพสต์ความในใจของเธอที่เผยถึงเชียงใหม่และประเทศไทยครับ โดยกาบี้ได้โพสต์ภาพต่างๆ บรรยากาศต่างๆ ที่เธอมาถึงประเทศไทย แล้วก็ได้รับความต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆชาวไทยครับ โดยกาบี้เธอได้โพสต์เอาไว้ว่าเชียงใหม่ประเทศไทย วันที่เราอยู่ที่นี่จะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำที่พิเศษที่สุด เรารู้วอลเลย์บอลมีคุณค่ามากน้อยเพียงใดในประเทศไทย แต่ละเวลาที่ผ่านไปดูเหมือนว่าทุกอย่างจะยิ่งใหญ่ขึ้นและพิเศษขึ้น อยากขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้พวกเราในทุกวันนี้ เราไม่ได้พูดถึงของขวัญสิ่งของต่างๆ แต่หน้าตาอ้อมกอดรอยยิ้มทุกการจับมือและทุกความรักที่เราและทีมชาติบราซิลได้รับ นั่นคือสิ่งที่ได้รับนี่แหละครับ ถือว่าแฟนๆชาวไทยได้เห็นแบบนี้แล้วก็คงจะยิ้มแก้มปริกันไปตามๆกันอย่างแน่นอนเลยครับ กาบี้ชื่นชมคนไทยแล้วครับว่าไม่ใช่แค่เพียงสิ่งของที่ทำให้เขาประทับใจ แต่รอยยิ้มแล้วก็อ้อมกอดกันขอจับมือต่างๆ ก็เป็นแรง support ให้กับเขาได้เป็นอย่างดี แล้วนี่เลยครับกาบี้เธอก็ลงภาพของขวัญที่เธอได้รับด้วยนี่เลยครับ เป็นคำตอบว่าเธอได้เอาของขวัญกลับไปที่ห้องหรือไม่ เธอได้เอากลับนะครับ แล้วดูเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พื้นที่โซฟาต่างๆ ของที่เธอได้จากแฟนๆชาวไทย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เธอก็วางไว้ในห้องของเธอนั่นเองครับ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นความประทับใจที่น่าประทับใจที่สุดแล้วครับ ที่กาบี้นั้นเธอประทับใจเมืองไทยของเราอยู่เสมอ เช่นเดียวกับโพสต์นี้ของเธอ เธอโพสต์ใน IG หลักของตัวเอง โพสต์อวยยศเมืองไทย อวยยศคนไทย อวยยศเอกลักษณ์ของคนไทยแบบนี้น่าปลื้มใจมากๆเลยครับ